Eye Mucus Fishing Syndrome หรือ Mucus Fishing Syndrome เอ็ม เอฟ เอส เป็นภาวะที่ผู้ป่วยมีพฤติกรรมใช้มือหรือกระดาษทิชชู่หรือคอตตอนบัดดึงเมือกออกจากดวงตาซ้ำๆจนกลายเป็นพฤติกรรมเรื้อรัง ซึ่งทำให้เกิดการระคายเคือง และกระตุ้นให้ดวงตาผลิตเมือกมากขึ้น จึงกลายเป็นวัฏจักรที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกต้องดึงเมือกออกตลอดเวลา สาเหตุ เอ็ม เอฟ เอส มักเกิดจากภาวะที่ทำให้ดวงตาผลิตเมือกมากเกินไปเช่น หนึ่ง โรคตาแห้ง Dry Eye Syndrome สอง ภาวะเยื่อบุตาอักเสบ Conjunctivitis สาม ภาวะตาแดงเรื้อรัง Chronic Red Eye สี่ โรคภูมิแพ้ทางตา Allergic Conjunctivitis ห้า การใช้คอนแทคเลนส์ผิดวิธี ซึ่งพฤติกรรมการดึงเมือกออกจากตาซ้ำๆอาจเริ่มจากความรู้สึกไม่สบายตาเหมือนมีอะไรบดบังสายตาและเมื่อทำบ่อยครั้งอาจกลายเป็นพฤติกรรมที่ยากที่จะหยุดและอาจก่อให้เกิดอันตรายที่ดวงตาได้ อาการของ เอ็ม เอฟ เอส คือ หนึ่ง มีเมือกหรือน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาบ่อย สอง ดวงตาระคายเคืองคันหรือแดง สาม รู้สึกมีสิ่งแปลกปลอมในดวงตา สี่ เปลือกตาอักเสบหรือบวม การรักษาของโรค เอ็ม เอฟ เอส นั้นทำได้โดยการ หนึ่ง หยุดพฤติกรรมดึงเมือกออกยิ่งดึงออกเท่าไหร่ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้มีเยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้น สอง รักษาต้นเหตุ ใช้ยาหยอดตาตามอาการเช่นน้ำตาเทียม ยาแก้แพ้หรือยาต้านการอักเสบ สาม พฤติกรรมบำบัด หากพฤติกรรมนี้เกิดจากความเครียดอาจต้องใช้วิธีปรับพฤติกรรม หรือการทำจิตบำบัด สี่ พบจักษุแพทย์ หากอาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสม หากปล่อยไว้โดยไม่รักษาอาจทำให้ดวงตาเกิดการติดเชื้อหรือมีการอักเสบเรื้อรังได้ ฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ